วีบีเป็นเบียร์ที่ใช้สัดส่วนของข้าวสาลีมากกว่ามอลต์ในขั้นตอนการหมัก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเบียร์ชนิดนี้จะไม่ค่อยขมเน้นการดื่มง่าย แต่ด้วยส่วนผสมที่ทำจากข้าวสาลีเบียร์ชนิดนี้ จึงมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตสูง และมีแอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต้นกำเนิดของวีบีมีประวัติย้อนกลับไปถึงอารยธรรมโบราณเชื่อกันว่าในอดีตชาวเมโสโปเตเมียและชาวอียิปต์เป็นผู้ริเริ่มการผลิตเบียร์ที่ทำจากข้าวสาลี เนื่องจากในบางฤดูกาลข้าวบาเล่ยังไม่พร้อมสำหรับการผลิตเบียร์แต่ในยุคโบราณนานาชาติ และความสม่ำเสมอของวี บียังคงไม่เหมือนกับที่เรารู้จักในปัจจุบันต่อมาในช่วงยุคกลางของยุโรปประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ วีบีก็เริ่มได้รับความนิยมไปทั่วยุโรป โดยเฉพาะในรัฐบาวาเรียประเทศเยอรมนีที่มีการผลิตวีบีที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเรียกว่า ดับเบิลยู อี ไอ เอส เอส บี ไอ อี อาร์ ผลิตจากมอลต์ข้าวสาลีอย่างน้อย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมกับมอลต์ข้าวบาเล่มีลักษณะโดดเด่นคือเหลืองทองอ่อน ไปจนถึงสีส้มขุ่นจัดเป็นเบียร์ประเภทบางเบา และมีกลิ่นหอมคล้ายกล้วย และกานพลูในช่วงเวลานี้มีกฎหมายฉบับหนึ่งได้รับการจัดตั้งขึ้นในปี หนึ่งห้าหนึ่งหก นั่นก็คือเรนเฮสเบิร์กหรือกฎหม ให้ความบริสุทธิ์ของเบียร์เยอรมนี ซึ่งในตอนแรกกฎหมายนี้มีจุดมุ่งหมาย เพื่อควบคุมส่วนผสมที่ใช้ในการผลิตเบียร์โดยกฎหมายกำหนดว่า ต้องใช้น้ำข้าวบาเล่และฮอปเท่านั้นในการผลิตเบียร์ดังนั้นกฎหมายนี้ จึงส่งผลกระทบอย่างมากต่อการผลิตวีทเบียร์ในเยอรมนี แต่อย่างไรก็ตามในช่วงปี หนึ่งหกศูนย์สอง ในยุคแม็กซิมิเลียน ที่หนึ่งแห่งบาวาเรียเผชิญกับวิกฤตข้าวสาลีล้นตลาดและยอดขายเบียร์ที่ลดลง จึงได้ออกพระราชกฤษฎีกาอนุญาตให้โรงเบียร์ที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้น สามารถผลิตวีทเบียร์ที่ทำจากข้าวสาลีได้ ซึ่งการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยกระตุ้นการผลิตวีทเบียร์เท่านั้นแต่ยังรับประกันการควบคุมคุณภาพอีกด้วย ดังนั้นนี่จึงเป็นการวางรากฐานสำหรับการผลิตวีทเบียร์ในเยอรมนีเชิงพาณิชย์ มาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาในศตวรรษที่ สิบหก วีทเบียร์ก็เริ่มได้รับความนิยมในพื้นที่อื่นๆ เช่นในเบลเยียมจะมีวีทเบียร์ที่เรียกว่าวีทเบียร์มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือมีเหลืองอ่อนและขุ่นมีกลิ่นของผักชี และเปลือกส้มรสชาติหวานอมเปรี้ยวมีรสขมเล็กน้อย แม้ความนิยมจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อื่นๆ แต่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า วีทเบียร์ในเยอรมนีก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในอุตสาหกรรมการผลิตเบียร์เนื่องจากการเพิ่มความนิยมของเบียร์ลาเกอร์ ซึ่งเป็นเบียร์เยอรมันอีกรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นเมื่อถึงช่วงเปลี่ยนศตวรรษที่ ยี่สิบ วีทเบียร์จึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่มในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ความสนใจในวีทเบียร์ก็กลับมาอีกครั้งทั้งในเยอรมนีและพื้นที่อื่นๆ โรงคราฟต์เบียร์หลายแห่งเริ่มผลิตวีทเบียร์ตามแต่การสร้างสรรค์ของตนเอง และแนะนำให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักไม่เพียงเท่านี้ผู้ผลิตเบียร์ชาวบาวาเรียเองก็ยังพัฒนาวีทเบียร์ชนิดใหม่ขึ้นมา ด้วยเรียกว่าเฮฟเวเซนซึ่งเป็นวีทเบียร์ที่ไม่ผ่านการกรองมีสีเหลืองทองรสชาตินุ่มนวลกลิ่นหอมคล้ายกล้วยกานพลูและวานิลาปัจจุบันวีทเบียร์ ยังคงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับนานาชาติ โดยผู้ผลิตเบียร์ยังคงทดลองใช้ส่วนผสม และเทคนิคใหม่ๆ เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดแบบดั้งเดิมดังนั้นทุกวันนี้วีทเบียร์จึงมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกบริโภคกัน